นครปฐมเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยมีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณจำนวนมาก ที่บ่งบอกว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงในสมัยทวารวดี มีปูชนียสถานอันเก่าแก่ที่สำคัญคือ พระปฐมเจดีย์ ซึ่งนับเป็นร่องรอยของการเผยแพร่ของพระพุทธศาสนาและอารยธรรมจากประเทศอินเดียที่เข้ามาในประเทศไทยในยุคแรกๆนั้น ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ซึ่งเป็นพระอารามหลวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่ง เดิมเรียกว่าธมเจดีย์ ซึ่งแปลว่าเจดีย์ใหญ่ องค์พระปฐมเจดีย์นั้นมีความสูงถึง 120 เมตร 45 เซนติเมตร ซึ่งเกิดจากพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อคราวที่พระองค์ได้เสด็จธุดงค์ไปยังสถานที่แห่งนี้ ได้ทอดพระเนตรเห็นเจดีย์เก่าในพื้นที่รกร้าง จึงมีพระราชดำริบูรณปฏิสังขรณ์ ซึ่งในสมัยนั้นเป็นสมัยของรัชกาลที่ 3 เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงได้มีการบูรณปฏิสังขรณ์ให้มีการสร้างเจดีย์ครอบองค์เก่า ดังที่ปรากฏว่ามีเจดีย์เก่าแล้วถึงสององค์ องค์แรกเป็นทรงบาทคว่ำในลักษณะศิลปะทางอินเดีย เรียกว่าสถูปเจดีย์ ในยุคที่สองเป็นทรงของขอมโบราณ และในยุคปัจจุบันเป็นยุคเจดีย์ทรงระฆังคว่ำตามแบบฉบับลังกา พระพุทธรูปที่สำคัญซึ่งชาวพุทธมักจะไปสักการะนมัสการอยู่เนืองๆที่องค์พระปฐมเจดีย์นั้นคือ องค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 และพระราชสรีรังคารของพระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชาเทวี ในรัชกาลที่ 6 รวมทั้งพระสรีรังคารของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าชลัดราชนสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาในพระองค์ โดยพระร่วงโรจนฤทธิ์นั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบูรณะโดยอัญเชิญพระบรมรูปจากสุโขทัยที่เมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งในขณะนั้นได้ชำรุด จึงทรงหล่อใหม่เป็นรูปทรงปางห้ามญาติสูง 7 เมตรเศษ ศิลปะสุโขทัย ซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง สาเหตุที่ได้บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ไว้ที่ด้านหลังขององค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นั้น สืบเนื่องมาจากพระราชพินัยกรรมของรัชกาลที่ 6 ที่ได้ระบุว่าให้บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ไว้ที่แห่งนี้ โรงเรียนวัดรางปลาหมอ ตั้งขึ้น ณ พุทธศักราช
1 232466 โดยผู้นำชุมชนและชาวบ้านสวนป่าน ร่วมกับท่านเจ้าอาวาสวัดรางปลาหมอได้ก่อตั้งขึ้น โดยขั้นตอนแรกได้ใช้ศาลาการเปรียญวัดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต่อมาได้ไปขอซื้อไม้เก่าจากค่ายทหารญี่ปุ่น ซึ่งเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา ต่อมาเกิดการชำรุดทรุดโทรม คุณครูปราณีกังลี่ พร้อมทั้งท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์สนม และผู้นำชุมชน ได้ประชุมปรึกษากันเพื่อดำเนินการจัดสร้างโรงเรียนหลังใหม่ โดยมีคุณกมลคุณเรียมสุโกศล เจ้าของบริษัทมาสด้าแห่งประเทศไทยในสมัยนั้น เป็นผู้จ่ายงบประมาณการก่อสร้าง อีกส่วนหนึ่งมีประชาชนช่วยกันบริจาค และภายหลังได้รับการจัดสรรงบประมาณจากทางราชการมาสมทบ ปัจจุบันโรงเรียนวัดรางปลาหมอได้ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่บนพื้นที่ธรณีสงฆ์วัดรางปลาหมอจำนวน 4 ไร่ โดยมีการจัดการเรียนการสอนด้วยการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนของครูผู้สอนที่ไม่ครบชั้น ไม่ตรงตามสาขาวิชาเอก โดยโรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนสะอาด มีระเบียบ โทรทัศน์มีขนาดเหมาะสมกับสายตาของนักเรียน คุณครูเอาใจใส่ กำกับดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียนต้นทาง ครูปลายทางจัดการเรียนการสอนซ่อมเสริม นอกตารางออกอากาศ มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย และมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งสถานศึกษาสนับสนุนปัจจัยความสำเร็จที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม และดำเนินการนิเทศ ติดตาม กำกับ และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยใช้สื่อ DLTV เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เกิดความยั่งยืนสืบไป